ครับสวัสดีครับผมชื่อคำเดื่อง ภาษีเนี่ยเอ่อเป็นประธานเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านขับเคลื่อนบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะครับ วันนี้เรามาประชุมกันอยู่เป็นการประชุมสัญจรของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเราทำมีการประชุมทุกๆเดือน ผ่านมาสามปีแล้วปีนี้เป็นปีที่สามนะ แล้วการประชุมเนี่ยเราก็จะมีการขับเคลื่อนไปเรื่อยๆย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆในเครือข่ายตัวไหนพร้อมก็จะจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ชวนหลายหลายฝ่ายมาร่วมกันนะ ทั้งทางมหาลัยราชภัฏทั้งอบตทั้งอะไรต่างๆวันนี้เราก็มาประชุมกันหมุนเวียนที่นี่แล้วทางสำนักสงฆ์ท่านก็รับมาเป็นเจ้าภาพที่จะร่วมจัดงานนี้ และการประชุมหมุนเวียนก็เป้าหมายก็คือต้องการไปให้กำลังใจของคนที่กำลังทำไปให้กำลังใจเป็นเหมือนกองเชียร์ไป เป็นไป พี อาร์ งานอะ เพื่อให้คนบุรีรัมย์ได้ภาคภูมิใจว่าพื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ในบุรีรัมย์ทั้งหมดมีตรงไหนมีดีๆอยู่บ้างเราก็จะได้ ได้นำเสนอออกไปสู่สังคมว่าโอ้ยบุรีรัมย์ไม่ใช่มีแต่ยี่อย่างเดียวมันมีดีๆเยอะแยะมากมายก่ายกองเราก็จะได้ยกขึ้นมา อันที่สองคนที่ได้มามาเยี่ยมเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะตัวเองก็นึกว่าตัวเองได้ทำเยอะอยู่แล้วพอมาเห็นอย่างนี้ก็จะมีกำลังใจกลับไปทำต่อทีนี้มันก็จะเกิดการ ขับเคลื่อนพร้อมกันทั้งบุรีรัมย์นะวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือบุรีรัมย์เรากำลังจะทำให้เป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ พืชผักต่างๆเนี่ยตอนนี้เรามีตลาดสีเขียวในจังหวัดบุรีรัมย์และตรงนี้ก็จะเป็นแปลงทดลองนำร่องเราเรียกว่าเป็นแปลงเกษตรต้นแบบเกษตรอินทรีย์นะ มีพระเดชพระคุณเจ้าก็เป็นเป็นหัวจักรให้แล้วก็มีนายกขับเคลื่อนด้วยนะครับ ทำไมเราให้ความสำคัญของเกษตรอินทรีย์เพราะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยถ้าคนผลิตคนหนึ่งเนี่ยคนบริโภคเป็นหมื่นคนแต่คนผลิตแค่คนเดียวถ้าคนคนผลิตเนี่ยสามารถไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยาปุ๊บทุกคนมีความสุขได้หมดเลยสุขภาพดีทั้งหมื่นคนเราจะไม่ไม่ไปแก้ที่หมื่นคนว่าล้างผักยังไงแล้วไม่สนใจแต่ถ้าคนเดียวไม่ใส่แล้วไม่ต้องล้างผักไม่ต้องไปเอาตัวชิวตัวอะไรไม่ไม่ต้องเสียเวลาเลยงั้นเราก็เลยมากระตุ้นผู้ผลิตเนี่ยเป็นสำคัญ แต่ผู้ผลิตเนี่ยเราต้องไม่ให้กำลังใจนะไม่ใช่ปล่อยดีๆให้สู้ไปคนเดียวเนี่ยต้องให้กำลังใจแปลงนี้เราก็จำเป็นการมาให้กำลังใจคนนั้นนะนั่นตัวหนึ่งนะ ตัวที่สองเราก็กำลังเป็นประธานเป็นเครือข่ายเราเรียกเครือข่ายขับเคลื่อนบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลก เป้าหมายของเราก็คือจะให้ทุกหย่อมหญ้าของบุรีรัมย์เนี่ยอุดมสมบูรณ์นะทุกหย่อมหญ้าอุดมสมบูรณ์จากไม่มีอะไรที่เราเห็นโล่งๆเนี่ยต่อไปมันจะอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่อุดมสมบูรณ์ แล้วอุดมสมบูรณ์เสร็จต้องมั่นคงไม่ใช่อุดมสมบูรณ์แล้วถูกต่างชาติซื้อไปแย่งไปไม่ได้ต้องต้องมั่นคงสุดท้ายต้องดีขึ้นดีขึ้นก็คือมั่งคั่ง สุดท้ายตรงเนี้ยเราก็มอบให้ลูกหลานต่อไปคนที่จะเกิดมาใหม่มารับรอบมอบจากเราก็ถือว่ายั่งยืนสรุปก็คืออุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั้นเราก็จะทำทั้งจังหวัดบุรีรัมย์แต่ตอนนี้ก็จะทำเป็นแปลงๆไปตรงไหนไม่ยังไม่ทำก็จะช่วยช่วยกันผลักดันไปเรื่อยๆทั้งกำลังใจทั้งมีการบอกต่อไปเสริมหนุนและสนับสนุนซึ่งกันและกันและฝ่ายวิชาการก็มามีการกรองมาเก็บรวบรวมเพื่อจะให้งานมันไปได้เร็วขึ้นแล้วฝ่ายประชาสัมพันธ์ต่างๆก็มาช่วยกันร่วมกันแล้วก็โดยการนำเอาเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็สมาชิกเครือข่ายทั้งหมดมาร่วมกัน คนที่สนใจตอนนี้ก็คือเราจะมีการประชุมทุกเดือนนะจากวันนี้เราก็จะมีการนัดอีกเดือนหน้าประชุมที่ไหนตัวไหนก็ก็สามารถเข้ามาได้ อันที่สองเนี่ยถ้าจะสนับสนุนเรื่องงบประมาณ ก็สามารถบริจาคได้ที่ที่ตอนนี้ที่ราชภัฏบุรีรัมย์ เราเรียกว่ากองบุญหนึ่งบาทสร้างชาติกู้โลก กองบุญหนึ่งบาทเนี่ยให้บริจาคได้แค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะเกินนั้นเราไม่เอา บริจาคได้หนึ่งบาทนะ ทำไมกองกองบุญหนึ่งบาทว่าการบริจาคหนึ่งบาทเนี่ยทุกคนจะไม่ทุกข์แต่ทุกวันเนี่ยการบริจาคเนี่ยมันทำให้คนทุกข์มันไม่ใช่บุญแล้วมันทุกข์แต่ถ้าหนึ่งบาทเนี่ยเราก็บอกว่าเออถ้าคุณยังไม่กล้าบริจาคเนี่ยไปถามลูกถามเมียก่อนก็ได้เนี่ยเราให้โอกาสอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ปีนี้เราก็ได้หลายหลายหมื่นแล้วนะหลายหมื่นก็หมายถึงว่าหลายหมื่นของคนบุรีรัมย์คนละคนละคนละบาทมาก็หลายหมื่นคนมาร่วมกันนะ และสร้างชาติคืออะไรก็จะมาฟื้นฟูปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วกู้โลกก็คือทำให้โลกนี้ได้ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมานี่นี่ส่วนหนึ่งก็สามารถบริจาคได้ ผ่าน สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยก็ได้ผ่านทางมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ได้ผ่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้หมดแต่บริจาคได้หนึ่งบาทเหรียญสองบาทก็ต้องไปแลกมาเองไม่ไม่ทอนเนาะ เราเราคิดอย่างนี้ว่าคนบุรีรัมย์ของเรานี่มีทั้งหมดอยู่ล้านห้าแสนคนสมมุติว่าคนบุรีรัมย์เราเนี่ยบริจาคหนึ่งบาทหนึ่งล้านคนเนี่ยเราก็จะได้เงินล้านบาทถ้าเงินล้านบาทไปขุดบ่อแก้ปัญหาภัยแล้งเนี่ยบ่อละหนึ่งหมื่นบาทจะเหลือหนึ่งร้อยบ่อ นี่ยังไม่หมดทุกคนนะแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะบริจาคหนึ่งบาทก็ได้ร้อยบ่อแล้วถ้าคนบุรีรัมย์บริจาคหนึ่งบาทแล้วได้เห็นบ่อแก้ปัญหาภัยแล้งร้อยบ่อเนี่ยน่าภาคภูมิใจกับเงินหนึ่งบาทไหมภาคภูมิใจเราก็เลยคิดว่าจะเอาเล็กๆเนี่ยมาสร้างพลังอันยิ่งใหญ่แต่ต้องเอาใจมาหลอมกันนี่นี่คือคือพลังที่เราทำเราก็สามารถมาร่วมได้ทุกทุกปีนะหรือเอาเรื่องนี้ไปบอกต่อจังหวัดอื่นเพื่อให้บุรีรัมย์เราเป็นเมืองน่าอยู่ทำให้เกิดกระตุ้นกันก็ได้นะ ก็ก็มีร่วมอยู่หลายทางแล้วสิ่งสำคัญก็คือจะทำยังไงก็ได้คนที่ร่วมเลยก็คือไปทำพื้นที่ของตัวเองพื้นที่ที่ไร่ที่นาของตัวเองให้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ที่สุดในโลก แล้วพื้นที่พวกนั้นถ้ามันต่อกันก็เป็นเหมือนจิ๊กซอว์บุรีรัมย์ทั้งหมดก็จบแล้ว ขอให้พื้นที่แต่ละที่อ่ะให้ทำนี้พยายามลดพยายามสร้างสวรรค์ในนาแต่ละแปลงให้มันได้ แสดงว่าบุรีรัมย์จบแล้วเพราะพื้นที่บุรีรัมย์มันก็อยู่ที่ในมือของแต่ละคนเท่านั้นเองครับ
ครับสวัสดีครับผมนายณรงค์ประพินนายกเทศมนตรีตำบลหนองตาด นะครับสำหรับ ที่แห่งนี้นั้น ทางเทศบาลตำบลหนองตาดนั้นได้มีนโยบายที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ของพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองตาดนั้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งที่แห่งนี้นั้น เป็นที่ที่จะ เป็นต้นแบบของเกษตรอินทรีย์ โดยเรามีหลักคิดอยู่สี่ประการครับประการแรกก็คือ เราได้รวบรวมสมาชิก พี่น้องกลุ่มเกษตรกร ทั้งสี่หมู่บ้าน โดย โดย ความต้องการไปถามความต้องการเขาว่าเขาต้องการทำอะไร ทำอย่างไร ทำเมื่อไหร่ และก็ทำกับใคร โดยเอาความคิดนี้มาตกผลึก นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองก็คือเมื่อตกผลึกแล้วเนี่ย เราก็จะสร้างกฎเกณฑ์การรวมกลุ่ม นะเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับกลุ่ม พร้อมทั้ง แนวทางการปฏิบัติ โดยแนวทางการปฏิบัตินั้นเราจะยึดหลักเกษตรอินทรีย์ตาม หน่วยงานต่างๆ รับรองว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ ผลผลิต ที่ออกมานั้นเราจะต้องมีการตลาดนะครับ เราจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องการตลาด ซึ่ง ทางเป้าหมายของกลุ่มนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ซึ่งจะเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำ และประการที่สี่ก็คือที่นี่จะเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ แล้วก็จะเป็น แหล่งเรียนรู้รวบรวมความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์ต่างๆ มาไว้ที่นี่ครับผม